เปลี่ยนตีเต้แล้วเปลี่ยนตีเต้แล้ว แต่ตรงนู้นเต็มแล้วตีลงไปข้างหลังเต็มแล้วตีข้างบนนี่แล้วตีก็ปั้น ฮัลโหลเราดีครับเดี๋ยวผมคุณรับริมนะครับ เราไปจ้าแดงตีออกเลยดู ได้กว่าแดงเตียงไหน ต้องกว่าแดง ไอ้กว่าแดงเตียงไหน ไอ้กว่าแดง เตียงไหน แล้วมันเตียงไหนนู้ โอ้ เอาละเดี๋ยวตรงนี้ตีได้ไปดูกันตรงกัน กว่าแดงกว่าแดง เสียดายไม่ได้ลงกระหลังนู้นได้แล้วเต็มได้แล้ว ไม่ทันไม่ทันต้องก็ตัวก็ไปด้วยครับไม่ทัน โอ้นวลนวลนวล จกเลยว่าแดง โอ้โห ร้อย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  ว่าแดงไปจอดกำลังนี่อะไรเลยลังไปจอดนู่นอะไร ไปปลอมมัน เอาลงเลยลงเลยว่าแดงลงเลย เอ๊ะไอ้หมูมึงเอาน้ำตมมาเลย ไอ้หมู ตะวัน เห็นเหรอมึงเอาไปเม็ดเร็วอ่ะหนึ่งขวด
มันโยกก็ได้ลาเลยแก มาลงปี
ไอ้ยะ ยังร้องยังรักกันเลยยังร้องกัน ยังต้นมันไทยเหลือกายเต็ก มัน เต็งนี้รักกันก็ได้เดี๋ยวเราไปด้วยกันรักกัน เดี๋ยวยุบตรงนี้นะ ป้าแดงไปเหลืออะไรดีไปเรารับรองกันเดี๋ยวได้คลิปก่อน
ต่อเจ้าหน้าไม้แล้ว
ต่อจากไม้เลยใช่ไหมต่อจากไม้แล้วเราไปนู่นนั้น
นี่ถ้าเดี๋ยวต้องเดี๋ยวไว้พี่พอเดี๋ยวก่อน
ต่อจากนั้นเราไปนู่นป้าแดงไปของบน
เราได้ไปนู่นนะคุณ
กูอัดคลิปอยู่มึงเล่ดีนะ
งานของหมา
เกเล่อยู่กันคลิปกวน
ไม่เราไปงานของกี่คน ไม่แล้วพวกหมาคืองานหมางานดับตัว
<laughs> มึงตัวเลขไหม
ลุงผม
ฮะ เป็นพี่น้องมึงหมดได้เลยเรา ฮะ โอ้ดูแตกอยู่แล้วดูตัวของคนตาเต้า เวก ก็แย่แรงเรียกว่าเอามา เนี่ยตรงเนี้ยแต่เราก้ามมันก่อนนะ แต่ก็ไปจมกระลังนัว ก้าเราบอกใหม่นะถ้าเกิดมาแตกแต่ตรงนั้นเนี่ยแต่ก็ปัน จม ตรงนี้เริ่มไปจ้ามกลางนี้จ้าม กลางนู้นจ้ามกันมาเริ่ม ต่อเริ่มกลางละจ้ามเหรอ นะพอเราโวยวายมันก่อนนะแล้วเริ่มกลางละจ้ามเลย มันก่อน เช่นุ่ยให้เราข้าม ยก
โอ้ยเราจะยกกัน
เราลัวตามคลิปลง แต่เริ่มเลยเห็นไหม
แน่นอนไม่ต้องเกี่ยวต้องมาไหม
มา ไอ้เบี้ยมึงเล่นก่อนนะกูกามเต้นุ่ย
นี่ผมการตรงว่าไหนว่าเดิน
เดินเนอะโอ้เดิน นี่พอเรา ลงคลิปนี้เริ่มกลางละจ้ำนุ่ยเลยทีนี้
นี่ต้ม กลางตรงว่าแบบนี้
ทำไมเริ่มพี่ตาเด็กไม่ลงเลย จะได้พี่ตาเด็กมาด้วยดูไม่ลงเนี่ยถ้าไม่เริ่มถ้าเต้นด้วยพี่ตาเด็กไม่ลง พี่ตาแดงจะก็งานยังไม่ลงเลย ไม่เอาอันนี้ ให้เรามา ปัดเบื่อแต่ไม่เอาก่อน แต่ไม่ตอนนี้นะก่อน ไม่ว่างยังไงไม่เอา ใจเราอยู่แต่ตุ้มเลยก่อนนะครับตรงนี้ ก้าวออกมาจมถึงนั้นแล้วพ้นกันเรียกตกแล้วเหตุปลอม เดี๋ยวพอเล่นกันไม่รู้ปรับแต่แล้วก็ว่าไม่มาทุ่มแล้วผม <laughs> แล้วเอ็กซ์เจงเอ็กซ์เอ็มจีปลางๆครับ ว่าง ต้นบ้านไต้อีมา อันผู้จัดการเลยเรือกวาน เป็นนานแล้วไม่รู้หน้าไม่ให้เลยเป็นผู้จัดการ อ๋อไอ้นายใส่เลยใส่เลย อย่างเก็บเลยจังหวะ พอปีปดลงอย่างเก็บเลย อย่างเก็บเลยนะปีปดนะ อันนี้เต้นั่นลงไปเลย เต้เปิดนั้นเลย มันเลย
ก็เกือบทุ่มนี้
เร่งได้เตือนอย่าไปเร่งมากตอนนี้ลงคลิปอยู่เดี๋ยวเปิดหัวเก้า ก็ไม่ต้องกวนเร่งกันไม่ต้องเร่ง เปิดหัวเก้าเม็ด เปิดหัวเก้าแล้วเดี๋ยวรัว ทำไมต้องเบิ่มแต่ลูกโตนี่พี่ตาแดงไม่เล่นครับ <laughs> ใจไม่รู้บ่วิทยาเด้ง อ่านบางทีก็มันตาใต้มากันกับบางอัน บางนะบางนานนะครับ ถ้าพูดถึงตาใต้มักไม้อุ้มหมัก บางนานนะ แต่ถ้าข้ามได้ผมข้ามถ้าว่าไปไม่ได้คือผมไม่ไปแต่ว่า มันอยู่ในการตัดสินใจของผมกัน ถ้าข้ามได้เรากินแล้วเองว่าเราป่ารถปนไหม ถ้าเรากินเราป่าปนก็ ข้ามไปเลยครับ ฝีมือบางทีก็ใช้ไม่ได้กับปบร้านแล้ว ประสบการณ์ก็ใช้ไม่ได้ถ้ารูดลงไปแล้ว โอ้ยเลยไอ้ดอกรับรองกัน ไอ้กว่าแดงรับแล้ว ไม่รู้ว่าเปลวนะเอาเปลวไอ้หน่อยก็มาตรงตำเตียวตะโก แล้วเปลวตำคนก็หมายรอบนึงจังหวะก็ตรงมา รอเลยต้นบันไดครับ ได้โค้งมาได้ใต้ลงไปนี้ก็เดี๋ยว แต่ตรงนี้ก็มีเลี้ยวนะครับมีเลี้ยวมีหยบหยบครับตรงนี้ หยบหยบเป้ ตะแกงลงท่าตะแกงลงว่าแล้วมันตรงนี้แต่เดี๋ยว ตรงนี้เตียวแต่เดี๋ยว ตรงนี้เตียวมันยุบอยู่ แต่ก็มากับบนนี้เตียวนึง มาแล้วมาแล้วถึงไหนเนาะ ลงมานี่เลย ต้นมันไต ต้นมันไตได้กล้องดีละ ต่อยลงมาเลยพี่ตัน โอ้ล็อกว่าตายตอนล็อกว่าตายก่อน เร็วพี่ตันเร็ว การนี้จบแล้วกับอันนี้ ตัวเจ้าไปเล่นอยู่ในป่าแล้วเรา ในป่าแบกไหนได้วะ อันนี้ไม่แบกครับแต่ในป้าแบก เนี่ยได้มันไม่ใหญ่มากนะ ไหนโลนะ ได้เลยได้เลย มีรัวจ้ำมาเม็ดเลือกครับรัวนี้ ไม่ใหญ่ได้6 เม็ดรัวต้นบันไดคือดำความยาว ไม่มาก พ่อต้นบันได จะต้นไปหมากเดี๋ยวล่น ยกเลยยกเลย โอเค มาไหนมาไหน ไหนไหน โอเคดำลงเลย ลงเลยลงเลย โอ้ผมไม่ได้ตุบไม่ยอม เดี๋ยวก็ไปร้านเชื่อมแล้วเลย เห็นก็เรานุ่นลึกไปแล้วเนาะ มั่งตุบ <laughs> ไปตามมาแต่ไป ก้อยกันนี้รอยเขา หลังกว่าครับ <laughs> รถตานก็จนแล้วกันนี่ <laughs> พอนะ ก็อีใกล้มาเบิดรัดนี้ครับ แต่วิ่งดินอยู่กับเราเตนู ลุงแดงป้าไปชนรถตานมันตัดหน้าลุงเล็กไม่อยู่ ปั๊มเดียวเลยแต่รถไม่ใหญ่เนี่ยเลยแต่อะไรกันจนกันนี่ กันจนยุบเฉยๆ มาเลย XMG ต่อ <laughs> แตกกับแตก อะไรเดี๋ยวมันมีบาโล นี่เบโก้ได้เลยกันเนอะ เบโก้ได้นานเลยไหม น่าได้ใหญ่ต่อเจ้า ตอนแรกป่าน้ำลงมาไหม ต้นบ้านไทย แล้วป่าน้ำลงมาไหม
น้ำมัน
เออ
หมดแล้วน้ำ
หมดแล้วป่ากี่ขวดมาแล้ว
ตรงนี้
โอ้ป่าร่องขวดหมดแล้ว
ดูไปเตะ
แก
ของน้องกัน
เด็กอะไรตาก็ยันตาตั้งเลยนะเฮ้ย
บ้าน
บ้าน
แพน
ฮะ
แพน
สเปนอะไรล่ะสเปน ฮะ ตอนนี้เลยต้นเหลาไม่ต้องเลยไปกู้ <laughs> ต้นเหลา มันตามความรถที่นี่วันนั้นแต่ว่าขับรถพลิกกันเป็นปื้อมั่งกัน
ตัวเลย
ท่านเวทตัวเลยรถพลิก มันเล็กแหลมรูดลงไปเลยใช่ไหม
มันพอแต่งนี่
พอแต่งเล็ก
พอแต่งนี่มันเยียบดี
จึงรูดลงไปเลยใช่ไหมเดี๋ยวก็ลงไปเลยใช่ไหมรถ
แล้วก็พุ่มก็พยายามเศร้านะ มันล็อกขึ้นมามันไม่มาแล้ว
มาปลื้มรูดลงไปเลย ดินแดงกันแล้วอียา
ปล่อยตามนั้นเลยเหรอ
แต่เต้นเจ็บได้มั้ง
ไม่
ไม่นะ เออไม่เปลือปลากันได้พี่แล้วตอนนี้
สั้นเป็นเหรอ
อันเลยประสบการณ์ไม่พลิกไม่มีประสบการณ์ ต้องพลิกต่อรู้ 26
26 เหรอ
แต่หมอกลงอ่อนนะ
หมอกลงเก้ ลงล้างเลย
มัน โอ้ ล็อก ล็อก ไม่ตาล็อกเลย บอกว่าล็อก คันนู้นไม่มาแล้ว เนี่ย ตอนเพิ่งบอกกัน คันนู้นไม่มาแล้ว มาแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวว่ามันน่าไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้ว แกเข้าลงรถเลยเดี๋ยว
เออ ไม่มีใครแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีใครแล้ว บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ